เมนูวันนี้เรามาทำปลาทับทิมทอดผัดกระเทียมพริกไทยครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทานกันได้อร่อยๆและต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันครับ ไม่ได้ทำปลาทอดกันมาหลายเมนูแล้วนะครับจะทำปลานึ่งปลาต้มปลาอะไรอย่างอื่นกันมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวที่ผ่านๆมาวันนี้เอาปลาทอดกลับมาลองทำกันอีกสักทีครับเมนูง่ายๆนี้จะเป็นอะไรนั้นสักครู่กลับมาครับ สำหรับเมนูปลาทอดวันนี้นะครับก็อยากจะทำเมนูปลาทอดแบบง่ายๆเลยทีเดียวแบบว่าไม่ต้องมีเครื่องเทศหรือเครื่องอะไรกันเยอะแยะมากมายแบบประเภทแบบเหมือนกับพวกปลาทอดกระเทียมอะไรทำนองนี้แต่กระเทียมอย่างเดียวก็น้อยไปหน่อยเอาอีกสักอย่างหนึ่งนะครับผสมเข้าไปด้วยวันนี้เราลองมาทำปลาทอดกระเทียมพริกไทยกันนะครับ เมนูวันนี้เรามาทำปลาทับทิมทอดผัดกระเทียมพริกไทยครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของปลาทับทิมทอดผัดกระเทียมพริกไทยกันเลยครับเริ่มกันที่ เนื้อปลาทับทิมครับตรงนี้ผมใช้เนื้อปลาทับทิมสี่ขีดด้วยกันนะครับก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วคลุกกับเกลือแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ถ้าใช้อร่อยก็โรยพวกผงปรุงรสอีกสักนิดหน่อยเพื่อที่ว่าเนื้อปลาจะได้อร่อยยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเอาเนื้อปลานี้ไปทอดซะก่อนก่อนที่จะมาผัดกับพวกกระเทียมพริกไทยเรามาดูส่วนประกอบต่อไปครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เอามาผัดปรุงรสชาติครับก็มีสามเกลอก็คือตัวพริกไทยดำนะครับผมใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนชานะครับแล้วก็กระเทียมก็เดี๋ยวถ้าสับเรียบร้อยแล้วก็ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชีตรงนี้ก็สัก สี่ห้า รากแล้วกันครับรากเล็กรากใหญ่ก็แล้วแต่ว่าจะได้รากแบบไหนก็กลิ่นจะได้หอมด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือซีอิ๊วครับซีอิ๊วขาวก็ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำมันหอยอีกประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ ที่ขาดไม่ได้นิดนึงก็คือตัวน้ำตาลปี๊บครับตรงนี้ผมใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าน้อยกว่าเล็กน้อยถ้าหากว่าไม่อยากให้หวานเกินไปนะครับแล้วก็ยังมีใบผักชีซอยครับจะในช่วงสุดท้ายเอามาโรยหน้าแล้วก็ผัดไปพร้อมกันก่อนที่จะเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรามาตั้งกระทะเตรียมทอดเนื้อปลากันเลยครับ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนเรียบร้อยแล้วเรามาทอดปลากันเลยครับ ในระหว่างที่เราทอดปลาอยู่นี้ก็มาทำสามเกลอกันได้เลยครับตำกระเทียมพริกไทยดำแล้วก็รากผักชีด้วยกันเลย หลังจากที่เราทอดปลาไปสักครู่เรียบร้อยแล้วก็ได้ปลาที่เหลืองเกรียมเกือบไหม้นะครับสีสวยกลิ่นหอมน่าทานเลยทีเดียวเอาขึ้นจากกระทะครับแล้วก็รอกันไว้สักครู่หนึ่งหยดน้ำมันแล้วก็ปลาจะได้เย็นด้วยระหว่างนี้เราตั้งกระทะใหม่กันครับ ว่าไปเราก็ใช้น้ำมันเดิมได้เลยนะครับจะได้น้ำมันร้อนๆอยู่แล้วแล้วก็เตรียมผัดสามเกลอกันได้เลยครับ เจียวให้กระเทียมพริกไทยหอมสักครู่นึงครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บได้เลย แล้วก็เริ่มปรุงรสด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ จากนั้นตามด้วยปลาทอดกันเลย แล้วก็ยังมีใบผักชีซอยครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูนี้ปลาทอดง่ายๆเลยครับมีกลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกไทยดำคลุ้งเลยทีเดียวก็ถ้าชอบพริกไทยดำเยอะๆใส่พริกไทยดำเยอะๆได้นะครับปลาสีอาจจะไม่สวยนิดนึงเพราะว่าพริกไทยดำมันทำให้ปลาดูดำไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าชอบกลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกไทยดำรับรองว่าเป็นปลาทอดอีกจานหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวแต่งหน้าอีกนิดนึงครับวาง ยอดผักชีสักเล็กน้อย ก็สวยงามขึ้นครับ ลองทำกันดูนะครับเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งปลาทับทิมทอดผัดกระเทียมพริกไทย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยก็ได้เมนูอร่อยๆไปลองทำกันดูครับ และต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆแล้วก็พันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ